ฝึกขอบคุณด้วยใจจนกระทั่งติดปาก คือจุดเริ่มต้นของการแผ่เมตตา การแผ่เมตตามักเป็นเรื่องเข้าใจยากสำหรับคนทั่วไป ไม่รู้ว่าต้องทำกันอย่างไร แค่ไหนถึงเรียกว่าแผ่เมตตาแล้ว นั่นอาจเป็นเพราะระหว่างวันอันสามัญธรรมดา คนทั่วไปไม่ค่อยมีต้นทุนความสุขอันพิเศษเกิดขึ้น ไม่มีการสะสมความสุขเล็กๆน้อยๆให้เอ่อขึ้นเป็นความสุขอย่างใหญ่กัน เมื่อไม่มีความสุขอย่างเหลือเฟือ ก็ไม่ทราบจะเอาอะไรมาเผื่อแผ่ คล้ายคนมีเงินน้อย จะหล่อเลี้ยงชีวิตตัวเองยังไม่ค่อยมี ที่ไหนจะมีแก่ใจอยากแจกจ่ายเจือจาน แต่เมื่อมีเงินมากขึ้นแล้ว สบายตัวสบายใจแล้ว จึงค่อยมีแก่ใจใคร่เผื่อแผ่ใครต่อใครได้ ความสุขที่พิเศษและแตกต่างไป เกิดขึ้นได้ง่ายดายกว่าที่คิด ดังเช่นสภาพทางจิตในชีวิตประจำวันที่ใกล้เคียงกับความรู้สึกแผ่เมตตา เกิดขึ้นตอนนึกอยากขอบคุณ ด้วยความรู้สึกเห็นค่า เห็นประโยชน์ เห็นความหมายของการที่คนอื่น หยิบยื่นความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆมาให้ ขอให้สังเกตใจตัวเอง เมื่อผู้น้อย ผู้ที่อยู่ในบังคับบัญชา หรือผู้ที่มีหน้าที่ให้บริการทั่วไป มาช่วยเสิร์ฟน้ำ หยิบยกของให้ หรือแค่ใครบอกทางซ้ายขวา ถ้าคุณเฉยนิ่งเป็นหุ่นปั้นในมาเจ้านาย ใจจะได้ความรู้สึกแห้งแล้งเข้าตัว จิตแบบนั้นแหละที่แผ่เมตตาไม่ออก นั่นเพราะไม่มีน้ำใจทำความชุ่มชื่นให้ใครบ้างเลย แม้ผู้น้อยจะกลัวหัวหด ร้ามเกรงบารมีเพียงใด ที่ได้มาก็แค่การหลงทนงในความยิ่งใหญ่อันน่าอึดอัด หาใช่ความสุขเย็นอันเกิดจากไมตรีที่ปลอดโปร่งไม่ แต่หากผู้น้อยทำอะไรเล็กๆน้อยๆให้ คุณเห็นค่า เห็นเป็นความสะดวกสบายที่เขาหยิบยื่นมา และเปล่งเสียงตอบเต็มปากเต็มคำไม่อ้อมแอมว่า ขอบคุณนะ ขอบใจมาก ใจจะเกิดอาการส่งความสุขออกไป รู้สึกได้ถึงน้ำใจในตนที่เกิดขึ้นนิดหนึ่ง ทำความชุ่มชื่นให้ทั้งเขาทั้งเราได้เล็กๆ ซึ่งนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของการแผ่เมตตา เพียงฝึกขอบคุณด้วยใจจนกระทั่งติดปาก คุณจะรู้สึกถึงน้ำใจที่เอ่อขึ้นทีละน้อย กระทั่งกลายเป็นสุขเป็นปกติกับการเห็นค่าของคนอื่น และนั่นก็เหนี่ยวนำให้เกิดความมีแก่ใจ อยากเผื่อแผ่ความสุขให้กับใครๆก่อน โดยที่พวกเขายังไม่ทันต้องทำอะไรให้เลยด้วยซ้ำ เมื่อรู้สึกถึงความสุขชนิดหยิบยื่นให้ที่บังเกิดขึ้นในใจตน พอคราวหน้าสวดมนต์ไหว้พระและคิดแผ่เมตตา คุณจะรู้สึกถึงต้นทุนที่มีจริง และนึกออกว่าการส่งความสุขเพื่อแผ่ความเมตตา อาการเป็นอย่างไร ต้องเปิดจิตกันแบบไหน ไม่เช่นนั้นแล้วจะสวดสัพเพสัตตาอเวราโหนตุกี่พันรอบ ต่อให้กี่สิบปีผ่านไปก็จะรู้สึกเหมือนแกล้งสวดหลอกๆ จิตใจแห้งแล้ง หน้าตาเหี้ยมเกรียมเหมือนเดิมอยู่นั่นเอง ขอบคุณไม่เป็นจะแผ่เมตตาไม่ออก แต่เต็มใจขอบคุณให้ถูกจังหวะ คือบันไดขั้นแรกของการเปิดจิตแผ่เมตตาจริง